คุณกล้าหรือไม่ที่จะก้าวเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยความลับและคำสาปโบราณ สัตว์สาปแช่งรอคอยผู้บุกรุกทุกคนอยู่เบื้องหลังหมอกหนา ดวงตาแดงฉานและเสียงโห่ร้องลึกลับ มันจะตามคุณไปทุกที่แม้คุณคิดว่าปลอดภัยแล้ว คืนนี้คุณจะได้รู้ความลับที่ไม่มีใครกล้าเผย มนต์ดำต้องห้ามคำสาปพันปี และการต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับสิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติ ถ้าคุณกล้าพอ กดดูคลิปนี้จนจบ และเผชิญหน้ากับความสยอง ที่อาจทำให้คุณขนลุกไปทั้งตัว อย่าพลาด เพราะความมืดกำลังรอคุณอยู่ป่าดงดิบเงียบสงัด มีเพียงเสียงใบไม้ลู่ลมและเสียงฝีเท้าของสัตว์ป่าไกลๆ คืนหนึ่งดวงจันทร์เต็มดวงสาดแสงสีเงินลงบนพื้นป่า สร้างเงาคล้ายสิ่งมีชีวิตที่แอบซ่อนอยู่ ท่ามกลางความมืดมิด ชายหนุ่มชื่อนาทีก้าวเข้ามาในป่านี้เพียงลำพัง เป้าหมายของเขาคือการตามหาสัตว์หายาก แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ คือสัตว์นี้ถูกสาปด้วยมนต์ดำโบราณที่ห้ามใครสัมผัส เสียงกิ่งไม้หักใต้ฝีเท้าเขา หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้นอย่างผิดปกติ อากาศรอบตัวเริ่มเย็นเยือก เหมือนลมหายใจของใครบางคนอยู่ใกล้ๆ จู่ๆแสงจันทร์สะท้อนจากตาของสัตว์ประหลาด ดวงตาเรืองแสงสีแดงฉาน มันจ้องเขา เหมือนอ่านความคิดทุกอย่างของเขา นาทีรู้สึกเหมือนลำคอแข็งทื่อ มือสั่นและเหงื่อไหลไม่หยุด ทุกก้าวที่เขาเดิน เสียงใกล้ตัวยิ่งดังขึ้น ไม่ใช่เพียงเสียงสัตว์ แต่เหมือนเสียงกระซิบของมนต์ดำโบราณที่สาปแช่งผู้ที่บุกรุก จู่ๆเสียงเห่าหอนแหลมสูงก้องกังวานทั่วป่า นาทีรู้สึกตัวว่าเขาไม่ได้เดินคนเดียว แต่มีบางสิ่งกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ สัตว์สาปแช่งนั้นก้าวออกจากเงามืด ร่างมันสูงใหญ่ผิดธรรมชาติ ปกคลุมด้วยขนดำมืด และมีรอยแผลเก่าที่เหมือนมีพลังดำซ่อนอยู่ หัวใจในทีแทบหลุดออกจากอก เขาหันหลังวิ่งแต่เหมือนป่าไม่มีทางออก ทุกก้าวที่วิ่งไป เสียงสัตว์สาปแช่งตามติดไม่ห่าง และในความมืด ดวงตาแดงสว่าง ยิ้มราวกับมันรู้ความลับที่สุดสยองของเขา ทันใดนั้น มือเย็นชืดโอบไหล่ทีไว้ เสียงกระซิบลึกลับดังขึ้น เจ้าจะต้องอยู่กับฉัน ตลอดกาล นาทีสะดุ้ง หันไปก็พบเพียงความว่างเปล่า แต่กลิ่นคาวเลือดและร่องรอยฝีเท้าสัตว์สาปแช่งทำให้เขารู้ว่าเขาไม่สามารถหนีไปได้ และในเงามืดของป่า เขาได้ยินเสียงโห่ร้องที่เต็มไปด้วยความลึกลับ เหมือนมีใครบางคนมองเขาอยู่ พร้อมกับคำสาปที่ยังไม่จบ นาทียืนตัวแข็ง ทุกเสียงในป่าดังชัดเหมือนอยู่ใกล้เพียงนิ้วเดียว ลมหายใจเย็นเฉียบพัดผ่านซอกคอของเขา ทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เงามืดตรงหน้าเริ่มขยับ และเผยให้เห็นร่างสัตว์สาปแช่งเต็มตัว มันสูงใหญ่เหนือมนุษย์หลายเท่า ขนสีดำสนิทเปียกชื้นด้วยหมอก และดวงตาแดงราวกับไฟนรก นาทีพยายามก้าวถอยหลัง แต่เท้าจมลงไปในโคลนเหนียวเหนอะหนะเขาพยายามตะโกน แต่เสียงร้องถูกกลืนหายไปในความมืด ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นราวกับมาจากทุกทิศทาง เจ้าบุกรุก เจ้าจะต้องชดใช้ มือเย็นเฉียบคล้องร่างเขา ราวกับจับหัวใจของเขาไว้ กลิ่นเหม็นคาวเลือดและผงมนต์ดำลอยมาในอากาศ ทุกสิ่งรอบตัวนาทีเริ่มบิดเบี้ยว ต้นไม้เหมือนโอบกอดเขาไว้ และเงาของสัตว์สาปแช่งเริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังบีบอัดตัวเขา และเสียงโห่ร้าลึกลับดังขึ้นพร้อมกัน ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ร่างกายเย็นชา และสมองเริ่มพร่าเลือน ทันใดนั้น สัตว์สาปแช่งก้าวเข้ามาใกล้ เงาดำคล้ายงูพันรอบตัวนาที และมือเย็นเฉียบสัมผัสใบหน้าของเขา ทำให้เขาได้กลิ่นควันเหม็นไหม้ และเสียงกระซิบโบราณยังคงก้องอยู่ในหัว นาทีตัดสินใจครั้งสุดท้าย เขาหลับตาแน่น และกรีดร้องสุดเสียง รอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร แต่เมื่อเขาเปิดตา โลกรอบตัวเงียบสงัดผิดปกติ สัตว์สาปแช่งหายไปแต่รอยเท้าและเสียงโห่เราะยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขา เขาไม่สามารถลืมไม่สามารถหนี มนต์ดำยังคงตามติดเขา รอวันที่มันจะกลับมา นาทีเดินโซเซออกจากป่า แต่ทุกก้าวเหมือนถูกดึงกลับโดยแรงลึกลับ ลมหายใจของเขาหนักขึ้น หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เงามืดปรากฏอีกครั้ง สัตว์สาปแช่งยืนอยู่กลางทาง ดวงตาแดงราวไฟนรก และขนสีดำสนิทเหมือนกลืนแสงจันทร์ทั้งหมด นาทีพยายามวิ่ง แต่ทุกครั้งที่เขาก้าวไป เหมือนป่ากำลังบิดเบี้ยว ต้นไม้ยื่นมือออกมาขวางทาง และเสียงโห่ร้าลึกลับก้องอยู่รอบตัว สัตว์สาปแช่งก้าวเข้ามาใกล้ ปากมันค่อยๆเปิด เผยฟันแหลมเหมือนใบมีด และเสียงหอนแหลมก้องกังวานจนแก้วหูแทบแตก นาทีหยุดยืน เขารู้ว่าไม่สามารถหนีได้อีก เขาต้องเผชิญหน้ากับมัน หัวใจเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และความสิ้นหวัง ทันใดนั้น สัตว์สาปแช่งพุ่งเข้ามา ร่างมันเคลื่อนไหวเร็วเกินกว่าตาเห็น มือเย็นชื่อจับร่างนาทีไว้ เขารู้สึกถึงพลังดำโบราณ ราวกับวิญญาณพันปีโอบล้อมตัวเขา เสียงกระซิบโบราณดังขึ้น เจ้าจะต้องอยู่กับข้าชั่วนิรันดร์ ร่างของนาทีแข็งทื่อ สายตาพร่ามัว และโลกทั้งใบเหมือนหมุนรอบตัว แต่ในวินาทีสุดท้าย เขาได้ยินเสียงของสิ่งมีชีวิตเล็กๆ เสียงกบแมลงและสัตว์ป่าที่เคยสงบ พวกมันรวมพลังกันผลักสัตว์สาปแช่งถอยไป เงาดำสลายตัวไปในหมอกหนาทึบ นาทีล้มลงกับพื้น หัวใจเต้นรัว แต่เขารอดมาได้เพียงรอดตัว แต่รอยสาปยังคงติดตามเขา และเสียงโห่ร้าลึกลับยังก้องอยู่ในความมืด เขารู้ว่า นี่ไม่ใช่จุดจบ และวันใดสัตว์สาปแช่งจะกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับมนต์ดำต้องห้าม ที่ไม่อาจลบเลือนได้ นาทีลุกขึ้นจากพื้น ร่างกายเย็นชาและมือสั่นเทา สายตาเขายังจับจ้องไปยังความมืด ที่สัตว์สาปแช่งเคยปรากฏ เสียงโห่ร้าลึกลับยังก้องอยู่รอบตัว ราวกับมันไม่เคยจากไป หัวใจของเขาเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ และทุกครั้งที่หันไปมอง เขาเห็นเพียงเงาดำที่เลือนลาง คืนหนึ่งดวงจันทร์เต็มดวงอีกครั้ง นาทีกลับไปที่ป่าดังเดิม คราวนี้เขาพร้อม ด้วยคบไฟและสัญลักษณ์ป้องกันโบราณ ป่าเงียบสงัด แต่มีบางสิ่งขยับอยู่ในเงามืด สัตว์สาปแช่งปรากฏตัวอีกครั้ง ดวงตาแดงฉานและมันยิ้มราวกับรู้ทุกความคิดของเขา นาทีไม่หวาดกลัวอีกต่อไป เขาสวดมนต์และใช้สัญลักษณ์โบราณ พลังดำรอบตัวสัตว์สาปแช่งเริ่มสั่นไหว และร่างของมันบิดเบี้ยวเหมือนถูกแรงลึกลับดึง เสียงหอนแหลมแทรกด้วยเสียงโหระ กระจายไปทั่วป่า ดวงตาแดงค่อยๆดับลง ร่างดำค่อยๆละลายหายไปในหมอกหนา นาทีหายใจอย่างหนัก รู้สึกถึงความสงบที่กลับคืนมา แต่เขายังคงรู้สึกถึงบางสิ่ง บางสิ่งที่ยังอยู่ไกลๆ บางสิ่งที่รอวันที่จะกลับมา เขาก้าวออกจากป่า แต่เสียงโห่ร้องนั้น ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำ ราวกับคำสาปที่ไม่อาจลบเลือน มนต์ดำต้องห้ามยังไม่สิ้นสุด นาทีรู้ดี เขารอดวันนี้ แต่วันหนึ่ง สัตว์สาปแช่งจะกลับมา พร้อมกับพลังดำที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม และเขาจะต้องเผชิญหน้ากับมันอีกครั้งคืนหนึ่งหลังจากผ่านเหตุการณ์สยองในป่า นาทียังคงนอนไม่หลับ ทุกเสียงรอบตัวทำให้เขาตื่น แม้แต่ลมพัดผ่านหน้าต่าง เขารู้สึกเหมือนบางสิ่งกำลังมองเขา วันถัดมา นาทีพบสมุดเล่มเก่าในห้องใต้ถุนบ้าน เต็มไปด้วยสัญลักษณ์โบราณและคาถามนต์ดำ รอยขีดเขียนแปลกประหลาด เหมือนสัตว์สาปแช่งต้องการสื่อสาร ทันใดนั้นเสียงหัวเราะที่เขาเคยได้ยิน ดังก้องจากหน้ากระดาษทำให้ขนลุกซู่ทั้งตัว นาทีรู้สัตว์สาปแช่งยังไม่จบ และมันกำลังเรียกเขาอีกครั้ง เขาตัดสินใจกลับไปป่า แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อเอาชีวิตรอด เขาต้องหาวิธีลบคำสาปนี้ให้หมดสิ้น ทุกย่างก้าวเข้าสู่ป่า หมอกหนาและเงามืดเหมือนมีชีวิต ต้นไม้เอื้อมมือขวางทาง และเสียงกระซิบโบราณดังรอบตัว ทันใดนั้นเงาดำปรากฏขึ้นอีกครั้ง ดวงตาแดงราวกับไฟนรกจ้องเขา สัตว์สาปแช่งเคลื่อนไหวเร็วเกินกว่าตาเห็น แต่ครั้งนี้ทีไม่หวาดกลัว เขาใช้สัญลักษณ์โบราณและคาถา พลังดำสั่นสะเทือน ร่างของสัตว์สาปแช่งบิดเบี้ยว แต่ไม่หายไป เสียงโห่เราะดังขึ้นลึกยิ่งกว่าเดิม เหมือนมีอีกหลายเงามืดที่ตามมา นาทีรู้ตัว สัตว์สาปแช่งไม่ใช่เพียงตัวเดียว มันคือจิตวิญญาณพันปี ที่ยังสาปทุกสิ่งที่บุกรุกป่า หมอกหนาเริ่มก่อตัวเป็นเงา ร่างดำยักย้ายค่อยๆล้อมรอบนที เขาต้องใช้ความกล้าและสติ ร่วมกับคาถาโบราณเพื่อเอาชนะ หรืออย่างน้อยเพื่อหนีออกไปได้อีกครั้ง เสียงลมหายใจ เสียงโหระ และเสียงคำสาปทุกอย่างรวมกันเป็นความมืดที่แท้จริง นาทีรู้ว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้กับสัตว์สาปแช่ง และมนต์ดำต้องห้าม ที่จะตามเขาไปทุกหนทุกแห่งที่ก้าวเข้าสู่ป่าลึกกว่าเดิม หมอกหนาปกคลุมทุกสิ่ง เสียงสัตว์สาปแช่งดังขึ้นรอบตัว แต่ครั้งนี้เขาไม่หวาดกลัว เขารู้ว่าต้องเผชิญหน้ากับมันเพื่อหยุดคำสาป ทันใดนั้นเงาดำยักษ์ย้ายปรากฏตรงหน้า ดวงตาแดงฉายแสงราวไฟนรก ขนสีดำสนิทเปียกชื้นด้วยหมอก ฟันแหลมโผล่ออกมาจากปากกว้าง และมันส่งเสียงหอนแหลมก้องไปทั่วป่า นาทียกคาถาโบราณขึ้น สวดคาถาเสียงดัง พลังโบราณล้อมรอบตัวเขา สัตว์สาปแช่งถอยหลัง แต่ไม่หายไป มันพุ่งเข้ามาอีกครั้งด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ หมอกรอบตัวนาทีเริ่มบิดเบี้ยว ต้นไม้เหมือนมีชีวิต เงาดำพันรอบตัวเขา และเสียงกระซิบโบราณก้องอยู่ในหัว เจ้าจะไม่หนีไปไหน นาทีตัดสินใจใช้สุดพลัง เขารวมพลังจากคาถาและจิตใจของตน แสงสีขาวเจิดจ้าระเบิดออกมา สัตว์สาปแช่งกรีดร้อง ร่างมันบิดเบี้ยวและสลายไปในหมอกหนา ความเงียบเข้าปกคลุมป่าอีกครั้ง เสียงโห่ร้าและกระซิบค่อยๆจางลง นาทีล้มลงกับพื้น หัวใจเต้นแรงแต่รอดชีวิต หมอกค่อยๆจางลง และดวงตาแดงของสัตว์สาปแช่งหายไป แต่ทันใดนั้น เขาเห็นรอยเท้าดำขนาดใหญ่ ทอดยาวหายไปในป่าลึก เหมือนสัตว์สาปแช่งยังไม่จากไปจริง และมนต์ดำต้องห้าม ยังรอวันที่จะกลับมาอีกครั้ง นาทีรู้ว่า นี่เป็นเพียงชัยชนะชั่วคราว ความลึกลับและคำสาปยังคงติดตามเขาไปทุกที่ และคืนนี้ เสียงหัวเราะลึกลับก้องอยู่ในความเงียบ เตือนให้เขารู้ว่าการต่อสู้กับสัตว์สาปแช่ง ยังไม่จบลงอย่างแท้จริงหลังจากคืนสยองในป่า นอทีกลับบ้าน แต่ความสงบไม่เคยอยู่กับเขา ทุกครั้งที่หลับ เขาจะฝันเห็นดวงตาแดงของสัตว์สาปแช่ง และเสียงกระซิบโบราณก้องอยู่ในหัว วันหนึ่ง เขาพบจดหมายเก่าในบ้าน เขียนด้วยหมึกดำลึกลับ คำเขียนบอกว่า เจ้ารอดวันนี้ แต่คำสาปยังคงตามหาเจ้าอยู่ นาทีรู้ตัวทันที สัตว์สาปแช่งไม่ได้อยู่เพียงในป่า มันสามารถตามไปถึงบ้าน และมนต์ดำยังคงแฝงอยู่ทุกที่ เขาต้องกลับไปป่าอีกครั้ง ครั้งนี้เพื่อค้นหาแหล่งกำเนิดคำสาปและหาวิธีทำลายมันให้สิ้นซาก ป่าในครั้งนี้ หมอกหนาและมืดกว่าทุกครั้ง เสียงสัตว์ป่าผสมกับเสียงหัวเราะลึกลับทำให้หัวใจในทีเต้นแรงขึ้น ทุกก้าวที่เดิน เหมือนมีเงามืดติดตามและยั่วยวนเขา ทันใดนั้น สัตว์สาปแช่งรุ่นใหม่ปรากฏ ร่างดำสูงใหญ่ ดวงตาแดงฉายแสง มันไม่ใช่ตัวเดียว มีหลายตัว และพลังดำแข็งแรงยิ่งกว่าเดิม นาทีต้องรวมพลังทั้งหมด ใช้คาถาโบราณและสัญลักษณ์ป้องกัน แสงสีขาวเจิดจ้าล้อมรอบตัวเขา สัตว์สาปแช่งกรีดร้อง และหมอกหนาเริ่มแตกกระจาย แต่ร่างดำบางส่วนยังคงเคลื่อนไหวในเงามืด และเสียงโห่เราะยังคงดังรอบตัว นาทีรู้ว่า นี่ไม่ใช่เพียงการต่อสู้เพื่อรอดชีวิต แต่เป็นการต่อสู้เพื่อหยุดคำสาปที่สามารถฆ่าชีวิตผู้คนได้ทุกเมื่อ เขาก้าวต่อไป ทุกก้าวเต็มไปด้วยความกล้าและความหวาดกลัว รู้ดีว่าครั้งนี้ อาจเป็นการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย ระหว่างมนุษย์กับสัตว์สาปแช่ง นาทีก้าวลึกเข้าไปในป่าที่หมอกหนา ทุกเสียงรอบตัวดังขึ้นชัดเหมือนใกล้เพียงนิ้วเดียว เขารู้สึกถึงพลังดำที่หนาแน่นรอบตัว และรอยเท้าดำขนาดใหญ่ที่ทอดยาวอยู่บนพื้น เป็นเครื่องยืนยันสัตว์สาปแช่งยังอยู่ ทันใดนั้น สัตว์สาปแช่งรุ่นใหม่โผล่ออกจากเงามืด ร่างมันสูงใหญ่และเปล่งแสงสีแดงจากดวงตา มีหลายตัวและแต่ละตัวเหมือนพลังดำลึกลับสถิตอยู่ นาทียืนหยัด ใช้คาถาและสัญลักษณ์โบราณ แสงสีขาวเจิดจ้าออกมาจากตัวเขา สัตว์สาปแช่งพยายามพุ่งเข้าหา แต่แสงนั้นทำให้พวกมันถอยออกไปชั่วคราว หมอกเริ่มหนาและบิดเบี้ยว ต้นไม้เหมือนมีชีวิตโอบล้อมเขา เสียงโห่เราะและเสียงกระซิบก้องอยู่รอบตัว เขารู้ว่าคำสาปไม่ได้ถูกทำลายง่ายๆ นาทีรวมพลังทั้งหมดของตน สวดคาถาเสียงดังที่สุด พลังขาวสว่างกระจายทั่วป่า สัตว์สาปแช่งกรีดร้อง ร่างดำค่อยๆละลายหายไปในหมอก ความเงียบเข้าปกคลุมป่าอีกครั้ง หมอกค่อยๆจาง ร่างสัตว์สาปแช่งหายไป แต่รอยเท้าดำและเสียงโห่เราะยังคงก้องอยู่ในหัวใจนที เขารู้ดี นี่คือชัยชนะชั่วคราว มนต์ดำต้องห้ามยังไม่สิ้นสุด และสัตว์สาปแช่งจะกลับมาอีกครั้ง วันหนึ่ง พร้อมพลังดำที่ร้ายกาจกว่าเดิม นาทีถอนหายใจ ก้าวออกจากป่า และรู้ว่า แม้เขาจะรอด ความลึกลับและคำสาปยังตามติดเขาไปตลอดชีวิต เสียงโห่เราะลึกลับยังคงก้อง ราวกับเตือนว่า การต่อสู้ครั้งต่อไปกำลังรอเขาอยู่ในความมืดของป่าคืนหนึ่งนาทีกลับเข้าสู่ป่าลึกที่สุด หมอกหนาเหมือนผืนผ้าสีดำปกคลุมทุกสิ่ง ทุกเสียงรอบตัวทำให้หัวใจเต้นแรง เขารู้สึกบางสิ่งกำลังรอเขาอยู่ในความมืด เขาพบซากโบราณของวัดร้าง เต็มไปด้วยสัญลักษณ์และคาถามนต์ดำ จิตวิญญาณโบราณของสัตว์สาปแช่ง ค่อยๆลอยออกมาจากฝุ่นและเศษซาก ทันใดนั้น ร่างสัตว์สาปแช่งโผล่จากเงามืด ดวงตาแดงฉานเรืองแสง ฟันแหลมคมเปล่งประกาย และเสียงโห่เราะก้องกังวานเหนือความเงียบ นาทียืนหยัด ใช้คาถาโบราณและสัญลักษณ์ป้องกัน แสงสีขาวสว่างเจิดจ้าล้อมรอบตัว สัตว์สาปแช่งกรีดร้อง และหมอกหนาบิดเบี้ยวรอบตัวเขา เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ซากวัด และพบจารึกโบราณ เปิดเผยความลับ สัตว์สาปแช่งเป็นวิญญาณของสัตว์ที่ถูกมนต์ดำสาปไว้พันปี พลังดำที่ตามเขาคือคำสาปที่ยังไม่สิ้นสุด ร่างสัตว์สาปแช่งก้าวเข้ามาใกล้ เขารวมพลังทั้งหมด สวดคาถาเสียงดังสุดชีวิต แสงขาวสว่างพุ่งออกจากตัวเขา สัตว์สาปแช่งกรีดร้องและบิดเบี้ยว หมอกหนาแตกกระจาย ร่างมันสลายหายไปในความมืด แต่ทันใดนั้น รอยเท้าดำปรากฏขึ้นใหม่ และเสียงโห่ร้าลึกลับก้องอยู่ในใจนาที เขารู้ว่า มนต์ดำต้องห้ามยังคงอยู่ และสัตว์สาปแช่งอาจกลับมาอีกครั้ง นาทีถอนหายใจ ก้าวออกจากวัดร้าง รู้ดี แม้เขารอดมาได้ คำสาปและความมืด จะตามติดเขาไปตลอดชีวิต เสียงโห่ร้าลึกลับยังคงก้อง เหมือนเตือนว่า การต่อสู้ครั้งต่อไป ยังไม่สิ้นสุดนาทีรู้ดี คำสาปยังไม่สิ้นสุด เขาต้องกลับไปยังใจกลางป่า เพื่อค้นหาแหล่งกำเนิดมนต์ดำ และหยุดสัตว์สาปแช่งตลอดกาล หมอกหนาและความมืดปกคลุมทุกสิ่ง เสียงโห่ร้าลึกลับก้องอยู่รอบตัว ร่างเงาดำของสัตว์สาปแช่งโผล่จากเงามืด ดวงตาแดงฉานเหมือนไฟนรก และมันส่งเสียงหอนแหลมก้องกังวานทั่วป่า ณที่หยิบคาถาโบราณและจารึกคาถา ไร่คาถาเสียงดังที่สุด พลังขาวสว่างพุ่งออกจากตัวเขา แต่สัตว์สาปแช่งยังไม่ถอย มันเคลื่อนที่เร็วเกินกว่าตาเห็น และหมอกรอบตัวบิดเบี้ยวราวกับมีชีวิต ทันใดนั้น ณที่เห็นสัญลักษณ์โบราณบนพื้นป่า มันเป็นประตูสู่โลกวิญญาณ สัตว์สาปแช่งเริ่มถูกแรงลึกลับดึงเข้าไป ดวงตาแดงฉานกรีดร้อง เสียงโห่เราะค่อยๆจางหาย เขารวบรวมพลังทั้งหมด สวดคาถาและเรียกพลังธรรมชาติรอบตัว แสงสีขาวเจิดจ้าพุ่งทะลุหมอก ร่างสัตว์สาปแช่งถูกดึงเข้าไปในประตู และสลายหายไปในความมืด ป่าเริ่มสงบ หมอกค่อยๆจางลง และความมืดที่ติดตามนาทีเริ่มจางหาย เขาหายใจออกอย่างหนัก หัวใจเต้นช้าลง รู้สึกถึงความสงบที่กลับคืนมา แต่ทันใดนั้น รอยเท้าดำเพียงเล็กน้อยปรากฏบนพื้น และเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนเตือนว่า แม้สัตว์สาปแช่งจะถูกปราบ มนต์ดำต้องห้าม อาจยังคงอยู่รอวันที่จะฟื้นคืน นาทีถอนหายใจ ก้าวออกจากป่าอย่างระมัดระวัง แต่ครั้งนี้ เขารู้สึกว่า เขาพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับความมืด และปกป้องโลกจากสัตว์สาปแช่งตลอดไปนาทีเดินออกจากป่าด้วยหัวใจที่ยังเต้นแรง แต่ความสงบที่เขาคิดว่ามี กลับถูกทำลายโดยเสียงกระซิบเบาๆจากความมืด รอยเท้าดำปรากฏต่อหน้าเขาอย่างกระทันหัน แม้สัตว์สาปแช่งตัวใหญ่ถูกปราบไปแล้ว แต่รอยเท้าเหล่านี้ เหมือนบอกว่ายังมีบางสิ่งติดตามเขาอยู่ หมอกเริ่มคืบคลานเข้ามาอีกครั้ง และลมเย็นพัดผ่านซอกคอของเขา ทำให้ขนลุกสู้ทั้งตัว ทุกเสียงแม้เพียงการเคลื่อนไหวของใบไม้ ก็ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ทันใดนั้น ร่างดำเล็กๆหลายตัวปรากฏขึ้น ดวงตาแดงเล็กจิ๋วแต่เรืองแสง พวกมันเคลื่อนไหวเร็ว ราวกับจ้องจับทุกการเคลื่อนไหวของนาที นาทียกคาถาและสวดคาถา แสงขาวสว่างเจิดจ้าพุ่งออกมา แต่พวกมันไม่กลัว เสียงโห่เราะและเสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกัน เต็มไปด้วยความโหดร้ายและลึกลับ ร่างดำบางตัวพุ่งเข้าหา แต่ที่ใช้พลังทั้งหมดของเขาส่งแสงขาวสว่าง ผลักพวกมันออกไป หมอกบิดเบี้ยวรอบตัวเขา และเสียงหัวเราะค่อยๆจางลงเป็นกระซิบ นาทีรู้ว่าคำสาปยังไม่สิ้นสุด มนต์ดำต้องห้ามยังคงอยู่รอ เพียงแต่ตอนนี้ เขาเรียนรู้วิธีเผชิญหน้ากับมัน และเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งต่อไป เขาก้าวออกจากป่า แต่เสียงหัวเราะเบาๆยังติดอยู่ในหูเขา เตือนให้รู้ว่า สัตว์สาปแช่งและมนต์ดำ จะไม่ยอมให้สงบง่ายๆ นาทีเดินกลับบ้านหลังเหตุการณ์ล่าสุด แต่ความสงบกลับไม่เคยมี เสียงกระซิบจากความมืด ยังคงก้องอยู่ในหัวเขา ราวกับเตือนว่า สัตว์สาปแช่งยังคงรอวันกลับมา คืนหนึ่ง เขาฝันเห็นดวงตาแดงฉานจ้องเขามาจากเงามืด ฟันแหลมและร่างดำบิดเบี้ยว มันกระซิบคำสาปโบราณ เรียกร้องให้เขากลับไปป่าอีกครั้ง นาทีรู้ว่า เขาไม่สามารถหนีได้อีกต่อไป มนต์ดำต้องห้าม ได้ฝังรากลึกในชีวิตเขาแล้ว ทุกครั้งที่หายใจ เขารู้สึกถึงแรงดึงของคำสาป เขาตัดสินใจกลับไปป่า ครั้งนี้เพื่อจบสิ่งนี้ให้สิ้นซาก หมอกหนาและความมืดทวีความเข้ม ร่างดำของสัตว์สาปแช่งปรากฏขึ้น หลายตัวดวงตาแดงฉานเหมือนไฟนรก เสียงโห่เราะและกระซิบก้องไปทั่วป่า นาทีรวบรวมพลังทั้งหมด สวดคาถาและใช้สัญลักษณ์โบราณ แสงสีขาวสว่างพุ่งทะลุหมอก สัตว์สาปแช่งกรีดร้อง หมอกแตกกระจายและร่างดำสลายไป ป่าเงียบสงัด หมอกจางลง แต่รอยเท้าดำขนาดเล็กปรากฏอีกครั้ง และเสียงกระซิบ เบาลงแต่ยังคงอยู่ในใจนาที เขาหายใจลึก รู้ดีว่า มนต์ดำต้องห้ามไม่อาจลบเลือนได้ง่าย สัตว์สาปแช่ง อาจกลับมาในวันหนึ่ง แต่ครั้งนี้ นาทีพร้อมแล้ว พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความมืด และปกป้องโลกจากสัตว์สาปแช่งตลอดไป เสียงโห่เราะค่อยๆจางหาย เหลือเพียงความเงียบ แต่ในใจของนาที เขารู้ว่า เรื่องราวของมนต์ดำและสัตว์สาปแช่ง ยังคงตามติดอยู่ รอวันที่จะกลับมาอีกครั้งคืนหนึ่งหลังจากชัยชนะชั่วคราว นาทียังคงนอนไม่หลับ เสียงลมหายใจในความมืด เหมือนมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบตัวเขา ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หู เจ้าคิดว่าเจ้ารอดแล้วหรือ หัวใจในทีเต้นแรง ขนลุกซู่ทั้งตัว หมอกเริ่มคืบคลานเข้ามาอีกครั้ง และเงาดำเล็กๆปรากฏขึ้น ดวงตาแดงส่องแสงในความมืด พวกมันเคลื่อนไหวเร็ว ราวกับจ้องจับทุกการเคลื่อนไหวของนาที เขายกคาถาและสวดคาถา แสงขาวเจิดจ้าโอบล้อมตัว แต่หมอกและเงาดำยังคงดุร้าย เสียงโห่เราะและกระซิบดังขึ้นรอบตัว เต็มไปด้วยพลังดำที่หนาแน่น ทันใด ร่างดำใหญ่โผล่ออกจากหมอก ฟันแหลมและดวงตาแดงฉายแสง มันพุ่งเข้ามา และนาทีใช้พลังทั้งหมดผลักมันออกไป หมอกบิดเบี้ยวรอบตัวเขา และเสียงหัวเราะค่อยๆจางลงเป็นกระซิบ นาทีรู้ว่าคำสาปยังไม่สิ้นสุด มนต์ดำต้องห้ามยังคงติดตามเขา และสัตว์สาปแช่ง อาจกลับมาในวันใดวันหนึ่ง แต่ครั้งนี้ เขาไม่หวาดกลัวอีกต่อไป เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้า และต่อสู้กับสัตว์สาปแช่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เสียงโห่เราะเบาๆยังคงก้อง เหมือนเตือนว่า นี่ไม่ใช่จุดจบของความมืด แต่เป็นการเริ่มต้นของการเฝ้าระวัง และการต่อสู้กับมนต์ดำต้องห้าม ที่จะตามติดเขาไปตลอดชีวิตคืนหนึ่งนาทีเดินวนอยู่ในบ้านเก่า แม้เขาจะปลอดภัยจากป่ามาแล้ว เสียงโห่เราะลึกลับ และกระซิบโบราณยังคงก้องอยู่ในหัว ทันใดนั้น หมอกเย็นเฉียบแทรกเข้ามาภายในห้อง ดวงตาแดงจิ๋วเรืองแสงปรากฏจากทุกมุม ร่างดำเล็กๆเคลื่อนไหวรวดเร็ว เหมือนจับทุกการเคลื่อนไหวของเขา นาทียกคาถาและสวดคาถาเสียงดัง แสงสีขาวเจิดจ้าโอบร่างเขา แต่พวกมันไม่หวาดกลัว และหมอกหนายังคงบิดเบี้ยวรอบตัว เสียงโห่เราะและกระซิบเต็มไปด้วยพลังดำที่หนาแน่นและเยือกเย็น ทันใดนั้น ร่างดำใหญ่พุ่งเข้ามาใกล้ ฟันแหลมและดวงตาแดงฉายแสง มันพยายามขย้ำและดึงเขาเข้าสู่ความมืด นาทีรวมพลังทั้งหมด แสงขาวสว่างพุ่งทะลุหมอก สัตว์สาปแช่งกรีดร้องและบิดเบี้ยว หมอกค่อยๆแตกกระจาย ร่างดำสลายหายไป แต่รอยเท้าดำยังคงปรากฏบนพื้น และเสียงโห่เราะเบาๆยังคงอยู่ในหัวใจนที เขาหายใจลึก รู้ดีว่า แม้สัตว์สาปแช่งจะถูกผลักออกไป มนต์ดำต้องห้ามยังคงอยู่ และมันอาจกลับมาอีกครั้ง พร้อมพลังดำที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม ครั้งนี้ นาทีพร้อมแล้ว พร้อมเผชิญหน้ากับความมืด และปกป้องตัวเองจากสัตว์สาปแช่ง ตลอดชีวิต เสียงโห่เราะค่อยๆจางหาย เหลือเพียงความเงียบ แต่ในใจของนาที เขารู้ว่า เรื่องราวของมนต์ดำและสัตว์สาปแช่ง ยังไม่สิ้นสุด และเขาจะต้องตื่นตัวอยู่เสมอ เพราะความมืดไม่เคยหลับไหลคืนหนึ่งนาทีเดินวนอยู่ในป่าอีกครั้ง แม้เขาจะเคยเผชิญหน้ามาหลายครั้ง เสียงโห่ราและกระซิบยังคงตามติดเขา หมอกหนาคลุมทุกสิ่ง และร่างดำบางส่วนเริ่มปรากฏออกมาจากความมืด เขาเดินไปถึงโบราณสถานเก่า ที่ซ่อนความลับของมนต์ดำและสัตว์สาปแช่ง รอยจารึกบนกำแพงโบราณเรืองแสงอ่อน เปิดเผยเรื่องราวของสัตว์ที่ถูกสาปไว้พันปี และพลังดำที่เชื่อมโยงกับโลกวิญญาณ ทันใดนั้น เงาดำหลายตัวปรากฏล้อมรอบเขา ดวงตาแดงฉายแสงเหมือนไฟนรก และเสียงโห่เราะโบราณก้องไปทั่วป่า หมอกหนาเริ่มบิดเบี้ยวรอบตัวนาที เหมือนพลังดำกำลังเรียกรวมกัน นาทีหยุดยืน ใช้คาถาโบราณและสวดคาถาเสียงดัง แสงสีขาวเจิดจ้าพุ่งออกมา สัตว์สาปแช่งพยายามพุ่งเข้าหา แต่แสงนั้นผลักมันออกไปชั่วคราว เขาเปิดจารึกโบราณ อ่านคาถาลับที่จะตัดพลังดำ และพลังของสัตว์สาปแช่งค่อยๆอ่อนแรง หมอกแตกกระจาย ร่างดำสลายหายไป แต่เสียงโห่ระยังคงก้องในความมืด นาทีรู้ว่า มนต์ดำต้องห้ามยังไม่สิ้นสุด สัตว์สาปแช่งอาจฟื้นคืนในวันใด แต่ครั้งนี้ เขาได้เรียนรู้ความลับของมัน และพร้อมที่จะต่อสู้ต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความเงียบปกคลุมป่าอีกครั้ง แต่ร่องรอยของพลังดำ และเสียงโห่ระโบราณ ยังคงเตือนให้เขารู้ ว่าสัตว์สาปแช่ง จะไม่จากไปง่ายๆ นาทียืนอยู่กลางป่าโบราณ หมอกหนาคลุมทุกสิ่งราวกับพยายามกลืนเขาไว้ รอบตัวเงียบสงัดแต่หัวใจเขายังเต้นแรง เขารู้ดีนี่คือการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย ทันใดนั้น ร่างดำยักษ์ย้ายของสัตว์สาปแช่งปรากฏ ดวงตาแดงฉานเหมือนไฟนรก เสียงโห่ระลึกลับก้องไปทั่วป่า และหมอกหนาเริ่มบิดเบี้ยว ราวกับพลังดำทั้งหมดรวมตัวกัน นาทีรวบรวมทุกพลัง สวดคาถาโบราณที่เรียนรู้จากจารึก แสงสีขาวสว่างเจิดจ้าโอบล้อมตัวเขา สัตว์สาปแช่งพุ่งเข้ามา แต่พลังแสงผลักมันออกอย่างรุนแรง หมอกแตกกระจาย ร่างดำกรีดร้องและบิดเบี้ยว ร่างของสัตว์สาปแช่งค่อยๆละลายหายไป ดวงตาแดงจางลง เสียงโห่เราะค่อยๆจางหาย และป่าเริ่มสงบอีกครั้ง นาทีถอนหายใจ รู้สึกถึงความสงบและเบาสบาย มนต์ดำต้องห้ามถูกปิดผนึกไว้ชั่วคราว และสัตว์สาปแช่งถูกหยุดชั่วนิรันดร์แต่ทันใดนั้น รอยเท้าดำเพียงเล็กน้อยปรากฏอยู่บนพื้น และกระซิบเบาๆดังก้องในหัวเขา เตือนว่า ความมืดอาจฟื้นคืนได้อีกครั้ง แม้ในขณะนี้ นาทีรู้ว่าเขาผ่านการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว และพร้อมที่จะเฝ้าระวังและปกป้องโลกจากสัตว์สาปแช่งตลอดไป เสียงโห่ระสุดท้ายค่อยๆจาง เหลือเพียงความเงียบ และความมืดที่ไม่เคยหลับไหล นาทียืนอยู่ท่ามกลางป่า พร้อมใจสงบแต่พร้อมเสมอ สำหรับวันที่สัตว์สาปแช่งจะกลับมาอีกครั้งนาทียืนอยู่กลางป่า หมอกหนาปกคลุมทุกสิ่ง เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ เหมือนมีมือมาจับไหล่เขา ทันใดนั้น ร่างดำบางส่วนปรากฏขึ้นจากหมอก ดวงตาแดงฉานเรืองแสง เคลื่อนไหวรวดเร็วเหมือนพลังดำมีชีวิต เสียงโห่ระโบราณก้องอยู่รอบตัว เขายกคทาและสวดคาถา แสงสีขาวเจิดจ้าโอบล้อมตัว สัตว์สาปแช่งพยายามพุ่งเข้าหา แต่พลังขาวผลักมันออกไปชั่วคราว หมอกหนาบิดเบี้ยวรอบตัวเขา เสียงกระซิบค่อยๆดังขึ้น เจ้าคิดว่ารอดแล้วหรือ หัวใจในทีเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ทันใดนั้น ร่างดำใหญ่โผล่ออกมาจากหมอก ฟันแหลมคมเปล่งประกาย ดวงตาแดงฉายแสง มันพุ่งเข้ามา และนาทีรวมพลังทั้งหมดผลักมันออก แสงสีขาวสว่างเจิดจ้า หมอกแตกกระจาย ร่างดำกรีดร้องและละลายหายไป แต่รอยเท้าดำยังคงอยู่บนพื้น และเสียงโห่เราะยังคงก้องอยู่ในใจเขา นาทีถอนหายใจ รู้ว่า แม้สัตว์สาปแช่งจะถูกผลักออก มนต์ดำต้องห้ามยังคงอยู่ และมันอาจกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้า และต่อสู้กับความมืด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เสียงโห่เราะค่อยๆจางหาย เหลือเพียงความเงียบ และความมืดที่ไม่เคยหลับไหล นาทียืนอยู่ท่ามกลางป่า พร้อมใจสงบ แต่พร้อมเสมอสำหรับวัน ที่สัตว์สาปแช่งจะกลับมาอีกครั้งเช้าตรู่วันใหม่ นาทีเดินออกจากป่า หมอกค่อยๆจางลง แสงแดดอ่อนสาดส่องผ่านใบไม้ ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวดูสงบและปลอดภัย ร่างดำและเสียงโห่เราะที่เคยตามหลอกหลอนเขา ค่อยๆหายไปในความมืด เขาหยุดยืน สูดลมหายใจลึก รู้สึกถึงความสงบที่กลับคืนมา แม้ร่องรอยของมนต์ดำยังคงหลงเหลือ และรอยเท้าดำบางส่วนยังประทับอยู่บนพื้น นาทีรู้ว่า เขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ ว่าความกล้าและความมุ่งมั่น สามารถเผชิญหน้ากับความมืดได้ เขาก้าวเดินต่อไป ด้วยหัวใจสงบแต่ตื่นตัว พร้อมที่จะใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง และเคารพพลังลึกลับที่อยู่รอบตัว เสียงโห่เราะและเงามืดอาจยังคงอยู่ แต่สำหรับวันนี้ โลกกลับคืนสู่ความสงบ และนาที พร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยความกล้าและความรู้สึกปลอดภัย แม้ในความมืดยังคงซ่อนความลึกลับไว้เสมอ